เต็มอิ่มทุกอารมณ์ ทั้งละคร อนิเมะ การ์ตูน ที่ ทรูไอดี
ไปกันเลย
แอ็กชั่นสุดดุเดือด ดราม่าสุดประทับใจ
เธอคงจะแอ๊บใสซื่อต่อไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
หัวเราะกันยาวๆไปกับความ Feel Good ลูกค้า ทรูมูฟ เอช รับเน็ตฟรี สอง กิกต่อวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สุดทุกอารมณ์ความบันเทิงบนมือคุณ